ก็มีรถไฟมาหนึ่งขบวนครับ กรุงเทพกบินทร์บุรีครับ เป็นรถดีเซลรางนะครับกรุงเทพกบินทร์บุรี นำพา เข้ามารับผู้โดยสารนะครับ เตรียมขบวนนะฮะยังไม่ได้นำมาส่ง พร้อมทำขบวนไปกบินทร์บุรีครับก็เข้ามารับผู้โดยสาร ขบวนกรุงเทพกบินทร์บุรีนะครับส่วนนี้เป็นรถจักรไอน้ำนะครับ แปซิฟิก ผู้คนก็เพียบนะฮะ ก็ วันนี้รายงานจากหัวลำโพงครับ อันนี้ขบวนกรุงเทพกบินทร์บุรีนะครับที่เข้ามาเมื่อครู่ก็จอดแล้วก็ สตาร์ทเครื่องรอนะครับรอผู้โดยสารที่จะเดินทางไป กบินทร์บุรีที่นี่คือหัวลำโพง หรือว่าสถานีกรุงเทพนะครับ ใครที่ไม่เคยเห็นนะโค้งๆ เป็นสถาปัตสถาปัตยกรรมสวยงามนะครับ สำหรับวันนี้ Take Photo ก็พามาชมขบวนกรุงเทพกบินทร์บุรีนะฮะที่จะออกจากสถานีหัวลำโพงไป ผู้คนก็ขึ้นไปนั่งจับจองที่นั่งของตัวเองแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ Take Photo ก็นำพามาเพียงเท่านี้ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ